อ่าใช่
เอ๊ะสนุกเกมนี้กูไม่เข้าใจกับมันจริงๆว่ะเกม
ทำไมอ่ะ
โหโดนละหนึ่งทีเว้ย
ไม้สิบอัน
เฮ้ยเก็บลูกธนูได้ไหมเนี่ย
อย่าลืมนะว่าใช้ไม้สิบอันอ่ะ
เก็บไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่กูหมายถึงแบบมันยิงไม่ตรงอ่ะไม่ใช่ไม่ตรงหรอกกูเล็งไม่เป็น
อืมเล็งดีๆดิ
เฮ้ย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 เสียงอะไรวะอ๋อนั่นไง เฮ้ยโอ้โหความ
เดี๋ยวไปละเอ้ยเราตัวนั้นมันไม่กัด
เอ้ยกินอาหารอาหารกินอาหาร
ได้ได้ไปล่ออาหารมาให้ไม่ได้ไงตะวันฆ่าได้ละ ไปไปวิ่งไป ลากไปเลยก็ได้ไม่ต้องงั้นเรา
ลากกดอะไรอ่ะ
กด E ไงแล้วก็พู
อ๋อเห็นละ
อันบนสุดอะ
แต่วิ่งไม่ได้ใช่เวลาลากอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเจอตัวเหี้ยเต็มเลยเนี่ย
วิ่งไม่ได้ไม่ได้ โอ้ตัวตัวชุดใหญ่ว่ะตะวัน
เห็นแล้วกิมเห็นละ
เล่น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 
ไอ้เหี้ยคุ้มกันกูหน่อยก็ดี
โหกิมแทบตาย
อู้ เกือบตายครับพี่น้อง
กิมแล้วกดอะไรปล่อยวะ
กดอีกคลิกซ้ายอะ
โอเคเดี๋ยวกูทำอาวุธก่อนละ
เฮ้ยกูขอกินอะกูขอกินอาหารก่อนนะ
ลูกธนูหมด
ขอกินอาหารก่อนปิ้งแล้วกินเลย
ไอ้เหี้ยกูลืมนับว่ะ
เอ้ยปิ้งเผื่อได้ดิกิมกูปิ้งไม่เป็น
ก็ดีมา คนละสองมา เลยกูปิ้งให้
เอ้ยเสียงมันสาวอีกแล้ว
ตัวตอนนั้นตัวเล็ก
โอ้กิม เล็กอะไรไม่เห็นเหรอ
ไหน อยู่เอออยู่ข้างบน
บนเขา เดี๋ยวกูเคลียร์มอนก่อนแล้วกัน มาเอ้ยเอาเอาได้อะไรมาเนี่ยลูกตุ้มลูกตุ้ม
ลูกตุ้มเอาไว้
ทำอะไรได้วะกิม
ไว้ป่า
ไม่ดี
ไม่แน่ใจ
แต่ปลาเป็นน่าน่าน่าจะโกงอยู่
กดค้าง เออต้องต้องลองดูต้องลองดูเว้ย
ไม่รู้อะ ไม่เคยใช้อะครับ
ต้องลองดูมา
ไอ้เหี้ยทำไมกูมากูได้นี่ใหญ่อย่างวะ
มา อ๋อกิมสองทีตายเหมือนกันลูกตุ้ม
อ่ะปลามึงปลาโดนหน่อยเนี่ย
โดนไปทีหนึ่งแม่งวิ่งหนีแม่งก็วิ่งเอ้ยแม่งวิ่งเข้ามา
แล้วบ้านบ้านนี่มันอันไหนวะ
แต่กูตายว่ะ
ต้องมึงสับ
ดีสร้าง
สามารถ
สร้างมาแล้วสร้างมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวสับ
เนี่ยกูทำไว้อันบะเอกเลยเนี่ย
สร้างยังไงตูนโอ้ยเชี่ยมามาตัว
นี่ ยังไม่สร้างกิมไอ้กูต้องทำไงอ่ะมัน
รีบ
มันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
กูเคลียร์ไดโนเสาร์ก่อน
เอ้ยกิมตาของเติมหมดเลยใช่ไหม
เออ
ก็ต้องล้างสร้างคอนโดใหม่ก็ตาย
เฮ้ยไดโนเสาร์แม่งฆ่าไม่ได้อะ ตัวมันกำลังวิ่งมาหามึงไอ้ตัววิ่งมาหากูกดค้างกดค้างไหม
ไอ้เหี้ย อืมกูวิ่งอ้อมโลกเลยเนี่ย
เฮ้ยกูขอกินอาหารก่อนเอ้ยใครกินอาหารกูหมดอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลยนะ
กูยังไม่ได้กดเลยอาหารกูเต็มตอนนี้
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ไดโนเสาร์ว่ามันมันเกมนี้มีไดโนเสาร์มาแย่งแดกวะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่อาหารมันบั๊ก มันมองไม่เห็นแต่จริงมันยังอยู่เว้ย
เฮ้ยกิมไปหาไปหาผ่ากูไหม
กิมกิมกิมทำไง สร้างบ้านไอ้สร้างบ้านยังไงบอกก่อน
หืม
กด E แล้วอันเนี้ย
หาไม้สิบอันหาไม้สิบอันหินสิบอัน
ไม้
ครบแล้วครบฮะหินสิบอัน
เออ
ไม้สิบอันเอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วกิมโอ้นี่มันจุดเกิดของไดโนเสาร์ว่ะ
ไม้ไม้สิบหินสิบใช่ไหม
มัน
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
เลย
โอ้ย
ล่วงล่วงล่วง
ไม้หินสี่หินสี่อัน
ครบแล้วครบแล้วเลยแล้วด้วยเผลอ
อะไร เลยบ้าอะไรไม้ยังไม้ยังเก้าอันอยู่เลย
เอาเหรอ อีกอันหนึ่ง
อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่ามันนะกูจะอยากขี่ด้วย
ไม่ไม่มันเกิดเรื่อยเนี่ย
อ่าโอเคครบ แล้วอันนี้อะไร
ก็กด ที พี อ่ะ
คำว่าทีเนี่ยมันอีอ่ะ
T P
เอ อ
T W E โอเค
ด่วนเลยด่วนเลย
อู้บักเอก
ให้ไวด้วย เดี๋ยวจะชิบหายกันทั้งโคตร
หมดเลย
กิมแล้วหอกสร้างไงอ่ะกิม หากิมหอกสร้างไงอ่ะ
ฮะ ไม้ห้าหินสอง
เยอะ กองอันนี้เยอะก่อน
กูต้องอยากฆ่านี่วะ
ได้ที
ไปแล้ว
กินตายเหรอ
ไม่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  ตะวันครับ
อืม
พาไปหาได้หน่อยดิ
ทำ
เออ
หอกมันชื่ออะไรกิม
สเปียร์
ไม่มีอ่ะ
มีแล้วเปล่าเลขเลขสอง
ไม้อ๋อขาดไม้อีกหนึ่ง
ตะวันนะพาไปหาไม้หน่อยเอ้ยพาไปหาถ้ำหน่อยอยาก
แล้วกิมถ้าเราใช้ใช้นี่แล้วมันจะมีหอกมันจะมีธนูไหมเนี่ย
อุ้ย มาตัวเบอเริ่มเลย
มากิมปะปะปะ
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยกูกูยิ่งกว่าจะตายอีกสัตว์ อุ้ยอุ้ยทีมทีม
ไหนนะวะ
มาดิมาดิเอาปะละ
เฮ้ยแต่ตะวัน กูอยากรู้
เอาเช็ค กูชุบกิมได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเอพีหายอ่ะเก้าสิบอ่ะ
ชุบ
ตายห่าละ
ไอ้เหี้ยไอ้ท่อนนี้แม่ง
มากินมาปะ
มันจะสูงกว่ากูแล้วเนี่ย
อีพีกูเริ่มใหม่หมดอ่ะไม่เอาแล้วว่ะ
มา มากินมาไปไหมเนี่ย
เอาไปหาถ้ำหน่อยไปนั่งไปนั่งขอเตรียมเตรียมของเตรียมอะไรก่อนดิ
มา มึงมึงกินเป็นหน่วยถือท้อนแล้วกัน ตูนเฝ้าบ้านไว้นะ
เออ
ดูไม้กูดิเต็มเลย
โอ้โหสัตว์ดงไม้เหรอ่ะ หมูยี่สิบอันในสัตว์
ไอตัวขอไม้อ่ะ
เออตูนมึงเป็นคนหาไม้หาหินแล้วกัน
เออแต่อย่ามาวาง
ต้นตีน
มึงอย่ามาวางไว้ตรงนี้ดิ
อ้าว เฮ้ย
วางวางไว้ข้างๆต้นไม้คนอื่นมันจะตัดต้นไม้ไม่ได้อะ
ปาตูนกินมาเร็วๆเนี่ยตอนเช้าเนี่ย
เดี๋ยวอุปสมของเยอะ
จะนั่งไว้นั่ง ขอไม้ตูนห้าอันแล้วก็มาทำสเปียร์
ส้นตีนเถอะ
มึงจะทำที่อะไรยี่สิบอัน
อ่ะเดี๋ยวทำคนอื่นอย่างอื่น
ครับของ
เช่นมันทั้งของทั้งเกมอยู่แค่นั้นนะตูน
เออ
เออนั่นแหละเดี๋ยวกูทำให้ทุกอย่าง
เกมมันทำไม่เสร็จเลย มีแค่นี้แหละ
ปากินมา
เอาเฮ้ยกด E ไม่ได้
ปากินมากุลี่ไปเร็ว
ทำไปดิ
มาเดินมาเลยนะเดินมายัง